นี่แตงก็จะสับกัน ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวหายไปไหนมานาน
ย้ายไปเปิดร้านตรงร้านขจรอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
แล้วก็ย้ายกลับมาตรงนั้นชั่วคราว
อ๋อ นี่นะ วันนี้ป้าจอยไม่อยู่
ป้าจอยปวดคอ กลับไปกินยาแป๊บนึง
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ร้านป้าจอยส้มตำนะยำปูกุ้งกั้งนะครับ
ดูอยู่
ตำยำในครกนะ เดี๋ยวไปดูเมนูในร้านก่อนนะครับ
แต่การอีสาน
นี่ราคาเริ่มต้นที่50 บาทนะครับ นี่ร้านนี้ มาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะ ไม่ได้อัปเดตนานนะนี่ วิดูมีแบบไข่แมงดา ไข่ปลาหมึกจุกๆเลยนะ เดี๋ยว สวัสดีน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่นะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้มาอัปเดตนานนะ วันนี้กลับมาอัปเดตให้ดูอีกครั้ง
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อันนี้เป็นอะไรครับ
ตำแตงปูปลาร้าค่ะ
ตำแตงปูปลาร้า
รสชาติอีสาน
รสชาติอีสานเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะจะเค็มนำไม่หวาน รับผักไหมคะ
นี่แตงก็จะสับกัน ใหม่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวหายไปไหนมานาน
ย้ายไปเปิดร้านตรงร้านขจรอิเล็กทรอนิกส์
อ๋อ
แล้วก็ย้ายกลับมาตรงนั้นชั่วคราว
อ๋อ นี่นะ วันนี้ป้าจอยไม่อยู่
ป้าจอยปวดคอ กลับไปกินยาแป๊บหนึ่ง
เท่าไหร่อะคะ70 บาทจ้ะขอสแกน ได้ค่ะ
ส้มตำไหมคะยำปูกุ้งก้างจ้ะมาแล้วค่ะผัดมือค่ะ
ผัดมือนะครับป้าจอยมาแล้วป้าจอยสวัสดีครับ
ป่าปูม้า เผ็ดมากกลางน้อยค่ะ กลาง
เอารถเองนะ
อีสาน ส้มตำไหมคะตำไหลบัวตำป่าตำไทยค่ะตำป่าค่ะ
เฮ้ยตำอะไรนะ ตำป่านะครับ
ปูกุ้งลวกสุกบอกได้นะคะ
ตำป่าเอ๊ะทำไมมาตำอยู่ในเมือง
ตำอยู่ในครก
อ๋อตำอยู่ในครก
ป่าอเมซอน
นี่น้ำปลาร้าจนๆเลยนะ
เอาบัวไหมคะ ส้มตำไหมคะตำไทยตำป่าตำไหลบัวมีจ้าปูสุกกุ้งสุกบอกได้นะคะ
มาเดี๋ยวแจ้งก่อนนะร้านป้าจอยจะขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะ ขายทุกวันไหม
ขายหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับ
ออกร้านประมาณ4 โมงครึ่ง5 โมง
4 โมงถึง3 ทุ่มครึ่ง
3 ทุ่ม
3 ทุ่มนะครับ
ถ้าลูกค้าเหมาร้านก็กลับได้เลย
อ๋อมีเหมาไหมเคยมีเหมาไหม
มีอยู่ครั้งสองครั้ง
นี่น่ากินมากทุกคน ตำป่าถุงเบ้อเร่อเลย
80 บาท
80 บาทนี่นะ นี่มัดถุงโดยน้องตุ๊กตาเหมือนเดิม
ไม่หมดยังไม่หมด มีถั่วงอกกับขนมจีนอีก
เออทำไมเงียบๆตลาด
มันยังวันอยู่ <laughs> โอ้ยถุงใหญ่มาก80 บาทแบบจุกๆเลยนะครับ
อันนี้มันก็
ได้แตงปลาร้าปูสุก
เอาตำใหม่ก็ได้ตำปูส้มตำก็ได้
อะไรอันนี้มัน
ตำป่า
อะไรที่เราจะเอาตำอะไร
ตำป่า
ตกลงมันจะตำอะไรแน่
ตำป่าอันนี้ตำแตงได้แล้วเนี่ยเอาตำป้าจอยเอาตำป่าเปลี่ยน
เป็นตำป่าเนาะ
เปลี่ยนเป็นตำป่านะ
เผ็ดกลาง เปรี้ยวหวาน
เอาปูสุกนะ
อีสาน ค่ะปูสุกเผ็ดกลางอีสาน นี่ระวังแรง
วัตถุดิบทางร้านป้าจอยก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นในถังนะครับถังน้ำแข็ง
ส้มตำไหมคะตำไหลบัวตำป่าตำไทยจ้า ตำป่า80จ้ะ ถ้วยโฟมเหมือนเดิมนะคะ ทองม้วนไหมคะถุงเล็ก10 บาทจ้า ถ้าไม่สุกงอกเลย รับเลยดีค่ะ
เอ้ยเป็นไงสบายดีไหม ตอนนี้อวบอิ่มจังเลยนะ
ไม่ต้องถามแล้ว
อ้วนเดี๋ยวเนาะ
กลับมา
เรียบร้อยไปแล้ว
ไม่เอาอะไรบอกก่อนเลยมือไวใจเร็ว
ป้าจอยมือไวนะคะ
จอยตามมะม่วง
จ้ามะม่วงไม่เอาปลาร้า จ้ะ
เอาเท่าที่เอาออกได้
เผ็ดกลางเปรี้ยวหวานนะพี่น้อย
ต่อด้วยตำ
มะม่วงกุ้งสด
มะม่วงกุ้งสดนะครับ
นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้ไม่ปลาร้านะ
ไม่ปลาร้าค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่วัตถุดิบจะแช่เย็นไว้แบบนี้เลยนะครับ
ส้มตำไหมคะตำไทยตำป่าตำไหลบัวมีนะคะปูกุ้งสุกบอกได้ค่ะ ขนมจีนมีคลุกกระเทียมเพิ่มไหมคะ พอแล้ว มะม่วงกุ้ง เท่าไหร่จ้า60 บาทจ้ะ
เอาจะเอาอะไร
นี่เดี๋ยวเรามาดูเมนูสุดท้ายเป็นเมนูอะไรครับป้าจอย
ข้าวโพดกุ้งสุกค่ะ
ข้าวโพดกุ้งสุกนะครับ นี่แบบไม่ปลาร้านะครับ ที่ร้านจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะ
จ้ะน้ำตาลปี๊บ
เป็นน้ำตาลมะพร้าวอ่ะ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวนะครับ นี่จะกินสุกกินดิบสามารถแจ้งทางร้านได้นะป้าจอยมีหม้อเล็กๆน่ารักน่ารักลวกให้นะครับ
หม้อเป็ดน้อย
หม้ออะไรนะ
หม้อเป็ดน้อย
หม้อเป็ดน้อย
ไม่ได้ซื้อค่ะจับฉลากมา ใครบ้านค่ะรับได้ดีค่ะ
เมนูนี้เท่าไหร่ครับป้าจอย
60ค่ะ
60 บาทนี่นะ
ปลาร้าไหมคะ เผ็ดมากกลางน้อย
เอาเผ็ดกลางค่ะ
เปรี้ยวหวานหรืออีสานคะ
เอาเปรี้ยวหวานหรืออีสาน
เปรี้ยวหวานจะสามรสอีสานจะเค็มนำไม่หวาน
เอาเปรี้ยวหวานค่ะ
ค่ะรับอะไรเพิ่มไหม
นี่
ตำข้าวโพดตำป่ายำสามไข่มีจ้า
เอาอะไรดี ตำข้าวโพด จ้ะ
ไหลบัวมีนะตำมาม่า
อะไรต่อคะ
ปลาร้าทะเลเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานแล้วเดี๋ยวต่อค่ะด้านหน้า
นี่เดี๋ยวแถมให้อีกเมนูหนึ่งเป็นตำอะไรครับป้าจอย
ปลาร้าทะเลค่ะ
ปลาร้าทะเลนะครับ
ส้มตำไหมคะยำปูกุ้งก้างจ้าตำป่าตำไหลบัวมีนะคะ
เดี๋ยวมาดูปลาร้าทะเลปิดท้ายกันจริงๆแล้วนะ
ยำปูกุ้งสุกยำทะเลเดือดจ้ะ
แล้วก็เอา ตำซั่วปูม้าค่ะ
ปลาร้าไหม
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าเผ็ดกลางเปรี้ยวหวานเหมือนกันนะ ขนมจีนมีคลุกกระเทียมเพิ่มไหมคะ ของพี่เอาข้าวโพด
เอาสามอย่าง
ข้าวโพด ข้าวโพดกุ้งเผ็ดกลางเปรี้ยวหวาน ชื่ออะไรคะ พี่แมว ตำปูนะ ได้ได้ค่ะเดินก่อนเลย
นี่มีกั้งมีปูมีกุ้งนะ คงนี้เท่าไหร่ครับป้าจอย
100ค่ะ
100 บาทนี่นะ
พี่รับอะไรดีคะ เผ็ดมากกลางน้อย สามรสนะ
โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะป้าจอยขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ